ข่าวอวกาศวันเสาร์ครับพาไปดูผลงานการวิจัยของหน่วยงานใน NASA นะครับว่าดาวเคราะห์น้อยดวงไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะตัดวงโคจรของโลกหรือว่ามีโอกาสที่จะพุ่งเข้าชนโลกเราสามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยนะครับว่าจากวันนี้ไปจนถึง100 ปีข้างหน้ามีดาวดวงไหนบ้างที่มีโอกาสพุ่งเข้าชนโลก ก่อนอื่นผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่า ผมเองไม่เหมือนสำนักข่าวอื่นๆที่ชื่นชอบ การขู่ให้คนกลัว ดาวเคราะห์ดวงนี้ ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มีโอกาสพุ่งชนโลกขนาด1เมตร1เมตรนี่วิ่งเข้ามาก็หายเป็นแสงวาบไม่เกิน2วินาที นะฮะ แล้วก็ดาวเคราะห์ดวงนี้อาจจะชนโลกเลยเนี่ย พวกเราอาจจะตายกันหมดผลปรากฏชนห่างแค่ไหนใช่ไหมฮะ ห่างจากโลกไปแบบ1ล้านกิโลเมตรเนี่ยโอ้โห คือเอาอย่างนี้นะครับเราสรุปกันนี้ก่อนเลย จากวันนี้ไปจนถึง100ปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะ โอกาสที่ดาวเคราะห์น้อยที่เขาคำนวณแล้วนะครับเขารู้หมดเลยว่าดาวดวงไหนจะวิ่งผ่านเส้นวงโคจรโลกบ้าง เขารู้เลยว่ามันมีกี่ดวงวันนี้ผมจะคัดมาให้5ดวงทุกดวงเนี่ยนะฮะ มีโอกาสแค่ 0..%แค่นั้นเอง อ่ะไปดูกันนะครับตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะครับ โลกเนี่ยถูกดาวเคราะห์น้อยชนรุนแรงที่สุดก็คือ66ล้านปีก่อนครับ นั่นก็คือ อุกกาบาตชิกซูลับนะครับ พุ่งชนโลกนะครับเป็นอุกกาบาตขนาดใหญ่ มีรัศมีประมาณ100กิโลเมตรนะครับพุ่งเข้าชนโลกแถบ บริเวณคาบสมุทรยูคาทานของเม็กซิโก เทียบเท่ากับแรงระเบิดของ TNT 72 ล้านล้านตันนะฮะ การชนครั้งนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เกิดสภาวะปิดทั้งโลกนะครับไม่มีแสงแดดเป็นฝนกรด แล้วก็มีฝุ่นควันจำนวนมากทำให้สัตว์ใหญ่ๆอย่างไดโนเสาร์นะครับยุคของไดโนเสาร์สูญพันธุ์ตายทั้งโลกเลยถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ Great Dying ในจำนวนหลายๆครั้งของโลกที่ผ่านมานั่นคือครั้งเดียว ที่รุนแรงที่สุดนะครับก่อนหน้านั้นก็มีตอนโลกยังไม่เป็นโลกดีเนี่ยก็ชนไปทีนึงแล้ว TO มั้ง ดาวเคราะห์น้อย TO ชนตุ้มปุ๊บกลายเป็นดวงจันทร์ทุกวันนี้ <laughs> นะครับ อ่ะ ใน NASA เนี่ยเขามีศูนย์ศึกษาวัตถุใกล้โลกนะครับที่ชื่อว่า CNEOS นะฮะ ในหน่วยงาน CNEOS ของ NASA ตัวนี้เขาจะมีระบบเฝ้าติดตามการชนที่ชื่อว่า Sentry นะครับ Sentry เนี่ยสามารถติดตาม ดาวเคราะห์น้อยนะครับคือโดยปกติต้องบอกอย่างนี้ครับ ดาวเคราะห์น้อยมันจะเป็นดาวที่มีวงโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ และมันจะไม่มีวงโคจรในระนาบเดียวกันกับระบบสุริยะนั้นด้วย อย่างเช่นดวงอาทิตย์ของเราอยู่อย่างนี้ สมมุติเรามองกันที่แนวนอน ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร พฤหัส มันจะมีวงที่อยู่ในแนวระนาบนี้หมดเลยใช่ไหมครับ อาจจะต่างกันที่องศาบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้เล็กน้อย แต่พอเป็นดาวเคราะห์น้อยเนี่ยนะฮะ เนี่ยถ้า สุริยะเราเป็นแบนๆแบบนี้พอเป็นดาวเคราะห์น้อยเนี่ยมันอาจจะวิ่งอย่างนี้ครับ วงโคจรมันอาจจะอย่างนี้ครับ หรือมันอาจจะอย่างนี้ หรือมันอาจจะแหว่งแหว่งเข้ามา คือเฉียวเข้ามาหน่อยนึงแล้วไม่อยู่คนละแนวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการติดตาม พวกดาวเคราะห์น้อยพวกนี้เนี่ยจะต้องติดตามแล้วคอยดูว่ามันมี อิทธิพลสนามความโน้มถ่วงของ สิ่งอื่นๆที่จะมีผลต่อมันที่ทำให้มันเปลี่ยนวงโคจรหรือเปล่า เพราะพวกนี้เปลี่ยนวงโคจรได้ง่ายมาก แต่พอมันเดินคงที่เนี่ยเราสามารถเห็นได้เลยนะครับว่ามันจะตัดเส้นวงโคจรโลกตรงไหน บางคนเนี่ยฟังถึงตรงนี้ก็ตื่นเต้นละ เฮ้ยตัดวงโคจรโลกแสดงว่ามันมีโอกาสชนกับโลกสิ ถูกครับ มันตัดทางผ่านของโลกที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่เราก็ต้องดูอีกว่า แล้วตำแหน่งของโลกนะตอนนั้นเนี่ยที่มันตัดผ่านเนี่ยเราอยู่ห่างไกลกับมันแค่ไหน โอ้โห มีโอกาสเยอะแยะมากมายครับ เส้นรอบวงเนี่ยมันจะมาปะกันแหมในจุดพอดีกันเนี่ยโอ้โหยากมากนะฮะ ผมบอกไปตอนต้นว่าเรารู้เลยว่าตั้งแต่วันนี้ไปถึง100 ปีข้างหน้านะครับ คือเกิน100 ปีเราขี้เกียจคำนวณแล้วเอาไว้ใกล้ๆครบ100 ปีแล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณใหม่อีกทีหนึ่งเราจะรู้เลยว่ามีใครใกล้เคียงบ้างนะครับ มี5ดวง ที่โคจรตัดวงโคจรโลกใกล้ที่สุด แต่คำว่าใกล้ที่สุดก็ยังไม่น่ากลัวเลย คือมันห่างไกลจากโอกาสที่จะชนมาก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 เป็นศูนย์จุดเท่าไหร่กับเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ ไปดูกันครับ ดาวเคราะห์น้อยดวงแรกชื่อว่าเบนนูครับ เบนนูเนี่ยเป็นดาวเคราะห์น้อยขนาด 0.49 กิโลเมตร ก็คือประมาณเกือบเกือบครึ่งกิโลเมตรเลยนะเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเกือบครึ่งกิโลเมตร มีมวลทั้งหมด 74 ล้านตัน ดาวเคราะห์น้อยเบนนูนี้ถูกค้นพบในเดือนกันยายน 2542 ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า 101955 เบนนูนะครับ ถือเป็นดาวเคราะห์น้อย ที่มีความเสี่ยงสูงสุด นะฮะคืออัตราความใกล้ของมันเนี่ยใกล้ที่สุด ที่จะชนโลกเราในปัจจุบัน แต่โชคดีที่ความใกล้สูงสุดของมันยังไม่ใกล้เคียงพอที่จะทำให้เราเสียวเลย เขาจะโคจรมาใกล้โลกในวันที่ 24 กันยายนนะฮะ ปี ฮะอันนี้เลยมาแล้วนี่พ.ศ. 2525 เอาเลยมานานแล้วพ.ศ. 2500 ตอนนั้นนะครับ 24 กันยายน 2525 มีโอกาส 0.037% หรือ 1 ใน 2,700 ใน100 ปีดวงเนี้ยที่ผ่านไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยใกล้เคียงสุด แต่ตอนนั้นเราก็ผ่านปี 2025 มาได้นะฮะ 2525 มาได้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยผมนึกก่อนตอนนั้นมีข่าวลือเรื่องอะไรอุกกาบาตชนโลกป่ะไม่น่ามีเนาะ ไม่น่ามีนะครับโอ้โห ถ้า ตั้งข้อสังเกตถ้าเบนนูพุ่งชนโลกจะปล่อยพลังงานออกมาเท่ากับ TNT จำนวน 1,400 ล้านตัน จะก่อให้เกิดการทำลายล้างในระดับภูมิภาคครับไม่เสียหายระดับโลกนะครับ ก็ เป็นแค่หย่อมหนึ่งที่เสียหาย อันดับ2ครับ ดาวดวงนี้มีชื่อเป็นตัวเลขครับชื่อว่า 29075 แล้วก็มีชื่อเล่นของเขาคือ 1950DA ตัวนี้มีขนาด1กิโลเส้นผ่าศูนย์กลาง1กิโล300เมตรใหญ่78ล้านตันมวลนะครับ นี่คือดาวเคราะห์น้อยที่สูญหายไปหลังจากการค้นพบครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1950 แล้วหลังจากนั้นอีก50 ปีถัดมาจึงมาเห็นมันอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่ามันอาจจะมีปัญหาว่าวิ่งไปชนดาวดวงอื่นหรือมีอะไรมาชนมันทำให้มันเปลี่ยนวงโคจรแล้วก็กลับมาให้เห็นอีกครั้งหนึ่งโอกาสที่ 1950DA จะชนโลกนะครับ 0.0029% หรือ 1 ใน 34,500 <laughs> คือยากมากอะนะฮะ ซึ่ง จังหวะที่เขาจะเข้ามาใกล้โลกคือ 16 มีนาคมปี 2880 โอ้โห ผมน่าจะอยู่ชาติที่ 4 แล้วอะนะฮะผมน่าจะเกิดใหม่อีก 3 ชาตินะฮะถึงจะไปตรงนั้นได้ถ้า 1950DA ชนโลกจะปล่อย TNT ออกมา 75,000 ตัน ตัวนี้ใหญ่พอครับระดับ 1.3 กิโลเนี่ยใหญ่พอที่จะสร้างความเสียหายระดับโลกได้ครับอาจจะล้างเผ่าพันธุ์มนุษยชาติได้เลยแต่ว่ามันเกิดขึ้นยากมากๆนะครับอันดับ 3 คือ 2023 TLC โอ้ชื่อบอกเลยว่าดวงนี้ค้นพบในปี 2023 ครับ นะฮะ เป็นวัตถุอวกาศที่เพิ่งค้นพบใหม่กลายเป็น ดาวเคราะห์น้อยที่อันตรายที่สุดดวงหนึ่ง เพราะว่าเขาค้นพบในช่วงวันที่ 8 ตุลาคมถึง 19 ตุลาคมปี 2023 นักดาราศาสตร์ได้คำนวณเอาไว้ว่าเจ้า 2023 TLC ตัวนี้มีโอกาส 0.00055% นะ1 ใน 181,000 ที่จะชนโลก โดยที่เขาจะชนโลกในวันที่ 10 ตุลาคมนะฮะ2119 คือเฉี่ยวโลกอย่าเรียกว่าชนโลกเนี่ยเขาจะตัดวงโคจรโลกในปี 2119 นะครับ ถ้าชนปล่อยระเบิด TNT ออกมา 7,500 ล้านตัน อันนี้รุนแรงระดับโลกเหมือนกัน ดวงต่อมาครับเป็นดวงเล็กครับ FT3 ตัวนี้ค้นพบในปี 2007 ครับ มีขนาด 340 เมตร ตัวนี้ก็ เจอตอนปี 2007 แล้วทุกวันนี้ส่องไม่เจออีกเลยนะฮะหายไปเลย ตัวนี้ใกล้นะฮะเขาบอกว่ามันจะตัดวงโคจรโลกอีกครั้งหนึ่งวันที่ 3 มีนาคมปี 2030 นี้ก็อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะฮะ แต่มีโอกาสคือ 1 ใน 11 ล้านครับ 1 ใน 11 ล้านที่จะชน โอ้โห อ๋อแล้ววันที่ 5 ตุลาคมคือมันจะมีวงโคจรสั้นของมันที่มันจะตักลงไปด้านล่างของระบบสุริยะเราแล้วมันจะกลับมาอีกเขาบอกนะฮะนอกจากปี 2030 นะ5 ตุลาคมนี้มันจะผ่านจากด้านหนึ่งไปก่อน 5 ตุลาคมปีนี้เลย 2024 นะฮะก็ 1 ใน 11 ล้านเหมือนกันนะครับห่างเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าชนก็ไซส์เล็กด้วย 300 เมตร อาจจะทำให้โลกไม่ได้เป็นไรมากนะครับอันดับ 5 คือ 1979 XB ตัวนี้เป็นขนาด 600 เมตรครับนะฮะ 0.66 กิโลเมตร เป็นดาวที่ไม่มีใครพบเห็นมาประมาณ 40 ปีแล้ว และมีวงโคจรที่เข้าใจได้ยากมากนะครับ ดาวเคราะห์น้อยนี้ถูกสังเกตครั้งแรกเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมปี 1979 นะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งชนโลกในวันที่ 14 ธันวาคมปี 2113 นะฮะ ซึ่งจะมีโอกาสประมาณ 1 ใน 1.8 ล้านโอกาสนะครับ ถือว่าน้อยมากๆ ในการแบ่งของ ระบบ Sentry นี้นะฮะเขาจะแบ่งออกเป็นศูนย์ ศูนย์นี่คือให้สีขาว สีขาวคือปลอดภัยจากโลกนี้แน่นอน ปล่อยให้มันโคจรไปได้เลยตราบใดที่เรายังจ้องมองมันอยู่ตลอดเวลา Sentry จะมองอยู่ตลอดเวลา ถ้ามีดาวดวงไหนที่มันมีวงโคจรผิดเพี้ยน เขาจะรีบคำนวณใหม่ทันที เพราะฉะนั้น เวลาเราดูข่าวเนี่ยฮะสมมุติเราดูข่าวใน Facebook หรือในอะไรก็ตามแต่มีใครทำข่าวว่า ดาวเคราะห์น้อยจะพุ่งชนโลกในอีก 2 ปีข้างหน้า ให้คุณนึกในใจไว้เลยว่าไอ้พวกเนี้ย ไม่หวังดีกับเรา ชอบสร้างความหวาดกลัว หรือมา clickbait มาเรียกกระแสมาทำให้เราตกใจมาหลอกให้เราไปแชร์ในไลน์แชร์ใน TikTok ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะไม่มีความจริงเลย เพราะว่า Sentry ได้ออกมาแล้วบอกว่า100 ปีเนี่ยทุกดาวที่วิ่งผ่านเนี่ยมีระดับความเสี่ยงเป็นสีขาวหมดเลย นั่นก็คือหลัก 0% นะครับ เป็นจุดทศนิยม 2-3 หลักเป็นอย่างน้อย ถ้ามีความน่าจะเป็นมากขึ้น มันก็จะมีโซนเป็นสีอื่นๆมากขึ้นยกตัวอย่างอย่างโซนสูงสุด คือระดับ 8 ถึงระดับ 10 8 ถึง 10 เนี่ย ชนแน่นอน ชนแน่นอนนะครับ ถามว่าแล้วเราเคยมี 8-10 ไหมมีครับแต่ขนาดเล็กจิ๋วมาก เหมือนไม่กี่วันที่ผ่านมา1เมตรอันนั้นก็ 8-10 เป็นโซนสีแดงเลย แต่ว่า1เมตรไงวิ่งเข้าชั้นบรรยากาศโลกก็หายนะฮะบางช่วงนี่มี 8-10 เนี่ยเป็นหมื่นๆดวงเลยนะครับนั่นก็คือช่วงฝนดาวตกนะครับ วิ่งเป็นหมื่นๆดวงเลยมาเป็นหาฝนเลยฟุบเข้าชั้นบรรยากาศโลกฟิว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 ถ่ายรูปกันสวยๆแป๊บเดียวจบแค่นี้นะฮะโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ว่า เราจะโดนอุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อยวิ่งชนหรือไม่เพราะ NASA มีหน่วยงานอย่าง Sentry อยู่นะฮะรู้กันไปเลยว่า100 ปีแล้วเดี๋ยวอีกสัก 40-50 ปีค่อยมาคำนวณอีกทีหนึ่งก็ได้หรือว่าเมื่อมีดาวดวงไหนเปลี่ยนวงโคจรหรือมีหักเหแล้วค่อยมาคำนวณอีกทีหนึ่งยังได้เลยสบายมากครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องอุกกาบาตชนใครพูดให้คิดไปเลยว่าสร้างความหวาดกลัวมาสร้างกระแสไปอย่างนั้นเองอย่าไปให้ค่าพวกสำนักข่าวแบบนี้ครับ